เรื่องลับวิญญาณหลอน ตอน มอเตอร์ไซค์ทางเปลี่ยว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งเข้ามาจากคุณปิ่นนะครับ คุณปิ่นนั้นเล่าว่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีก่อน เหตุเกิดนั้นเกิดที่จังหวัดอุทัยธานี วันนั้นเป็นงานเลี้ยงรุ่นเพื่อนม.สาม ที่จัดกันเอง โดยใช้บ้านเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยง บ้านมันอยู่ในอำเภอ ซึ่งก็ไม่ได้เจริญมากนัก พอถึงเวลานัดพวกผมมีทั้งหมดแปดคน ขี่รถไปด้วยกันสามคัน สองคันแรกนั้นจะซ้อนสาม ส่วนอีกคันนั้นจะซ้อนแค่สอง ทางไปจะเป็นถนนที่เปลี่ยว สองข้างทางเป็นไร่มันตลอด นานๆถึงจะมีบ้านคนสักหลังหนึ่ง คืนนั้นก็สังสรรค์กันตามปกติ มีร้องเพลง ดื่มแอลกอฮอล์บ้าง จนกระทั่งงานจบลงทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เวลาตอนนั้นประมาณตีสองได้ ตัวผมเองก็เมา แต่เมาของผมก็คือสามารถขี่ รถกลับบ้านได้ครับ ขากลับพวกผมก็กลับทางเดิม นั่งเหมือนเดิมเลยก็คือสองคันแรกนั้นซ้อนสาม ส่วนอีกคันนั้นซ้อนสองครับ ตัวผมเองนั้นจะอยู่คันแรก ผมขี่กลับกันสักพัก ในระหว่างทางก็เห็นศาลไม้เก่าๆที่นำมาทิ้งไว้ข้างทาง มีพวกตุ๊กตานางรำพังๆ แล้วก็หุ่นตายายเต็มไปหมด ด้วยความเมา ผมก็ปากไว ปากพล่อยครับ ผมชี้ไปที่ศาลไม้แล้วบอกเพื่อนๆว่า เฮ้ย จอดจอด กูจะแวะเซเว่น แล้วเพื่อนผมก็หยอกผมกลับอีกว่า เฮ้ย มึงน่ะเมาแล้ว นั่นน่ะบ้านมึง ไม่ใช่เซเว่น อะไรประมาณนี้ครับ เราขี่ต่อกันมาไม่นาน ไฟตามทางที่เป็นเสาไฟสูงๆ มันก็ดับเฉย จะมีกระพริบติดบ้างบางดวง ส่วนตัวนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ เพราะว่าแถวเนี้ยมันไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นัก ทีนี้ทางกลับมันจะต้องผ่านโค้งหักศอกโค้งหนึ่ง ซึ่งเป็นโค้งอันตราย เคยมีอุบัติเหตุแหกโค้งบ่อยครั้ง รุ่นพี่ที่โรงเรียนเดียวกันก็เคยเสียชีวิตมาแล้วหลายราย พวกผมก็ขี่ผ่านกันเวลาดึกๆ แบบนี้ก็รู้สึกเย็นๆ ขนลุกเหมือนกันครับ เพื่อนผมคนที่เป็นคนที่ขี่ดันพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย ตรงนี้ไง พวกมึงจำได้ไหม ที่มีรุ่นพี่ของเราน่ะตายกันเยอะเลย ทุกคนก็เงียบครับ แล้วในระหว่างนั้นเองก็มีรถบรรทุกติดพ่วงคันใหญ่ๆ วิ่งผ่านมาคันหนึ่ง เปิดไฟสูงมาตลอดทาง ผมก็มองรอว่าเขาจะตบไฟต่ำ แต่ก็ไม่ยอมตบไฟลงสักทีครับ จนกระทั่งรถพ่วง เบิร์นผ่านพวกเราไป ตอนนั้นหางตาผมเหลือบไปเห็นคนขับรถพ่วง สายตาเขาเบิกกว้างแข็งทื่อเลยครับ เหมือนคนเวลาเพ่งหรือตกใจอะไรแบบนั้นเลย ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ผมกลับนึกสนุกอะไรขึ้นมาได้อย่างหนึ่ง ก็เลยคุยกันกับสามคนว่าจะหลอกเพื่อนอีกสองคันที่ตามมา ว่ารถพ่วงเมื่อกี้น่ะมีผู้หญิงกับเด็กนั่งอยู่ที่ท้ายพ่วงด้วยนะ ซึ่งคนปกติไม่น่าจะนั่งได้ ทุกคนก็โอเคตามนี้ครับ ผมจึงชะลอให้อีกสองคันนั้นแซงขึ้นมา พออีกสองคันนั้นเริ่มเข้ามาตีคู่กับคันของผม พวกผมสามคน ก็พร้อมในการแสดง และทำหน้านิ่งกันทุกคน พวกเพื่อนผมสองคันนั้นมันก็ถามว่า เฮ้ย พวกมึงมีอะไรวะ ชะลอทำไม ผมเลยเริ่มแสดงละครพูดไปว่า เมื่อกี้ ที่รถพ่วงวิ่งผ่านไปอ่ะ เฮ้ย กูเห็นผู้หญิงกับเด็กนั่งอยู่ตรงท้ายพ่วงด้วยว่ะ ปฏิกิริยาของเพื่อนๆผมสองคันนั้นคือหน้าซีด แล้วก็รีบเร่งเครื่องแซงไปทันที เห็นอย่างนั้นพวกผมก็หลุดหัวเราะกันเสียงดังเลยครับ แล้วก็รีบเร่งความเร็วตามไป จนทัน ที่สุดท้ายพวกเราทั้งแปดคนก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มครับ พอถึงบ้านผมก็รีบไปบอกเพื่อนที่ถูกผมอำ ผมบอกมันว่า เฮ้ย พวกกูล้อเล่น ไม่มีอะไรหรอกคนที่นั่งตรงท้ายพ่วงอ่ะ พวกมึงเลิกทำหน้าเสียได้แล้ว แล้วพวกผมสามคนก็หัวเราะกันใหญ่เลยครับ แต่แล้วก็ต้องหยุดหัวเราะทันที และก็ต้องช็อกกันทั้งแปด รวมถึงพวกผมด้วย เพราะเพื่อนผมหนึ่งคนในนั้น พูดขึ้นว่า เฮ้ย แต่พวกกูห้าคนน่ะ ไม่มีใครเห็นรถพ่วงขันเลยเลยว่ะ พวกผมสามคนถึงกับเงิบเลยครับ แล้วสิ่งที่เห็นนั้นมันคืออะไร จากนั้นวันรุ่งขึ้น พวกผมสามคนก็พากันไปขอขมาศาลต่างๆข้างทาง ที่ได้ไปลบหลู่ไว้ และผมก็ได้ถามคนแถวนั้นเกี่ยวกับรถพ่วง จนได้รู้มาว่า เคยมีรถพ่วงหลับใน ชนรถมอเตอร์ไซค์ลากแหกโค้งไปเป็นประจำ จากวันนั้น พวกผมก็ไม่เคยกล้าที่จะไปเที่ยวปากหมากับศาลข้างทางอีกเลย ขอได้รับความขอบพระคุณ ที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดี